อีกหนึ่งเรื่องราวเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่แต่ไม่สนับสนุนความรุนแรง
ค่ะ
มีคุณแม่รายหนึ่งครับ ขับรถจากกรุงเทพไปที่ชลบุรี ไม่พอใจที่ลูกสาวถูกไล่ออกจากงาน หลังจากนั้นไปทำร้ายร่างกายผู้จัดการมีคลิปด้วยครับ เนี่ยครับ คุณแม่อายุ สามสิบสาม ปี ยอมขับรถจากกรุงเทพพุ่งตรงมายังร้านหมูกระทะ ริมชายหาดจอมเทียนพัทยาครับ เพื่อจะมาขอเจอหน้าผู้จัดการร้าน ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เรื่องของเรื่องก็คือผู้จัดการเนี่ยไปไล่ลูกสาว ซึ่งเป็นพนักงานของร้าน โดยบอกว่าไม่ต้องมาทำงานแล้ว เดี๋ยวให้คนอื่นมาทำแทน
อืม
พอแม่ไปเจอผู้จัดการร้าน คุมอารมณ์ไม่อยู่ครับ ตะโกนด่าทอ ปรีเข้าไปทำร้ายร่างกาย แล้วก็ตบผู้จัดการจนล้มลง หลังจากนั้นกระทืบซ้ำครับ ก่อนที่คนในร้านเนี่ยจะเข้ามาช่วยแยก แล้วก็แจ้งให้กู้ภัยเนี่ยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล เพื่อที่จะไปรักษาตัวนะครับ เพราะว่ามีอาการช้ำแล้วก็ดำเขียวทั้งตัวเลยฮะ
อ่ะสุดท้ายแล้วคุณแม่คนนี้ก็ถูกคุมตัวไปที่โรงพักเมืองพัทยานะคะปมเหตุเพราะว่าคุณแม่แค้นแทนลูกสาวที่ทำงานเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ร้านแห่งนี้แต่ว่าจู่ๆทางผู้จัดการร้านเขาหาคนใหม่มาทำงานแทนอ้างว่าได้มีการแจ้งกับทางเจ้าของร้านแล้วว่าขอเปลี่ยนคนนะอ่ะพอเธอทราบแบบนั้นปุ๊บก็โมโหแทนลูกสาวคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่จริงๆค่ะ
ครับ อืม ครับ
ชวนคนในครอบครัวรวมทั้งหมดสี่คนขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะตอนแรกตั้งใจว่ากะจะมาดูหน้าผู้จัดการร้านคนนี้สักหน่อยแต่พอเจอหน้าปุ๊บมันทนไม่ไหวจริงๆก็เลยเกิดภาพดังกล่าวค่ะ
เพราะว่าลูกหนูเป็นแคชเชียร์มันก็ต้องเฝ้าบริเวณเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมพี่
อืม
ถ้าเงินหายลูกหนูต้องรับผิดชอบคุณคนที่ยุ้มหัวกับหนูอะ
แล้วไงต่อ
เขาเขาเขาก็บอกว่า ประมาณว่าเออเนี่ยกูเขาคุยกับเจ้าของร้านแล้วว่าให้สองคนผัวเมียเนี่ยเขามาทำงานมาฝึกงานอ่ะลูกหนูก็ไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามาแต่เขาเข้ามาไม่หยุดอ่ะหนูก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องทำถ้าเกิดเขาอยากทำก็ให้เขาทำไป
เอาจนถึงตอนนี้ครับ ตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครครับ รอยผู้บาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลก่อน แล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้จะมีการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยของทั้งคู่ครับ หากตกลงกันไม่ได้ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ
ฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ